ว่าวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันพระพุทธเจ้า วันอาสาฬหบูชานี้เป็นวันพระธรรม และวันมาฆบูชานั้นเป็นวันพระสงฆ์ บัดนี้เราก็มาถึงสิ่งที่เรียกว่า วันของพระธรรมแล้ว จงกระทำทุกอย่าง เพื่อให้เรา เป็นผู้ที่ มีธรรมอยู่ในใจกำลังมีธรรมอยู่ในใจ และธรรมนั้นจะได้เป็นเครื่องบูชาแก่พระธรรมที่เป็นส่วนรวม ถ้าไม่มีธรรมที่แท้จริงอยู่ในใจแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาเข้ากันได้กับสิ่งที่เรียกว่าธรรม แม้เราจะบูชาจะเดินเวียนประทักษิณ มันก็ทำไปอย่างละเมอละเมอ อย่างดีที่สุดก็จะเป็นการเล่นละคร ชนิดหนึ่งเพื่อหลอกตัวเองหรือคนดู ให้เข้าใจไปว่านี่เป็นพุทธบริษัทผู้เคร่งครัด ตามแบบของคนที่ชอบความเคร่งครัด เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น สิ่งที่เรียกว่าธรรม มีอยู่อย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายกระทำในใจ ให้ละเอียดให้แยบคายให้สุขุม จนให้สิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้นปรากฏอยู่ในขณะที่เราบูชา ต่อธรรม ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ไม่มีอะไร ที่จะเป็น เครื่องรับการบูชา และไม่มีผู้ที่ควรแก่ การทำการบูชา มันก็เป็นเรื่องเหลว เป็นลมเป็นแล้งไปไม่มีอะไรเหลืออยู่ แม้จะทำอาสาฬหบูชาชนิดนี้กันอีกสักกี่ปีกี่สิบปีกี่ร้อยปี มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มันเป็นการซ้ำซากในเรื่องของลมๆแล้งๆไปตามเดิม นับว่าเป็นสิ่งที่น่าสลดสังเวชอย่างยิ่ง แล้วเราก็ไม่รู้ว่า จะไปโทษใคร หรือจะไปคิดค่าเสียหายเอาจากผู้ใด มันเป็นเรื่องที่เรา ทำไป จนห่างไกลห่างไกลจากสิ่งที่เรียกว่าธรรมออกไปทุกทีทุกทีและด้วยตนเองเท่านั้น ดังนั้นจึงได้กล่าวอารัมภกถาก่อนแต่การทำอาสาฬหบูชา กันเสียอย่างยืดยาวเช่นนี้ รวมทั้งเมื่อตอนบ่ายด้วยรวมทั้งเวลานี้ด้วย ล้วนแต่เป็นการเสนอแนะในข้อที่เรียกว่าจะต้องทำจิตใจของเราอย่างไร การทำอาสาฬหบูชาจึงจะมีความหมาย หวังว่าท่านทั้งหลาย คงจะได้นึกคิดให้มากในข้อนี้ โดยมาคิดเห็นว่าเรามีอายุล่วงเข้ามาทุกวันทุกวัน ความเป็นพุทธบริษัทของเราก็ยังไม่ดีขึ้นยังไม่ถูกต้องขึ้นยังไม่เป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงขึ้น เราก็ควรจะเสียใจให้มาก เป็นสิ่งที่จะต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเป็นปัญหาเฉพาะหน้า อย่าเสียเวลาอย่าเสียทีที่เรามาประชุมกันในลักษณะเช่นนี้ บางคนก็ลำบากมากบางคนก็เหนื่อยมากบางคนก็เสียเงินมาก ในการที่มาประชุมกันในที่นี้ในเวลานี้ แต่ในที่สุดก็ไม่รู้ว่าเพื่อประโยชน์อะไร บางคนอาจจะคิดว่าคงจะเป็นเรื่องแปลกดี ก็จะมาร่วม ประชุมด้วย บางคนก็จะเป็นเพียงถือโอกาสทัศนาจร ส่วนผลทางธรรมะนั้นเผื่อไว้ว่ามันอาจจะได้บ้างอย่างนี้ก็คงจะมี ถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นหนทางที่จะแก้ไข สิ่งที่ตกต่ำอยู่นั้นให้ดีขึ้นมาได้ ขอยกออกไปเสียให้เด็ดขาด อย่าได้มาเกี่ยวข้องกับการกระทำของเราเลย ให้การกระทำของเรา เป็นไปในลักษณะ ที่ถูกต้อง ตรงตามความหมายของคำว่าธรรม ซึ่งมีอยู่เพียงอย่างเดียวเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ต้องเป็นความถูกต้องตามธรรมชาติ และตามกฎของธรรมชาติเท่านั้น ไม่มีใครตั้งขึ้นมาไม่มีใครบัญญัติขึ้นมา พระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งกฎข้อนี้ขึ้นพระพุทธเจ้าเสียอีกกลับทรงเคารพสิ่งที่เรียกว่าธรรม ท่านทั้งหลายคงจะได้ยินได้ฟังมาหลายครั้งหลายหนแล้ว ว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์เคารพพระธรรม แม้แต่บทสวดของเราที่สวดมนต์ แปลอยู่เป็นประจำนี้ก็มีบทบทนี้ ที่สวดอยู่ว่าพระพุทธเจ้า ในอดีตก็ดีในอนาคตก็ดีพระพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ก็ดีล้วนแต่เคารพธรรม สิ่งที่เรียกว่าธรรมเป็นสิ่งสูงสุดเห็นป่านนี้ จึงเป็นสิ่งที่ ผู้ใดไม่ควรจะทำ เล่นๆกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมเลย ถ้าเป็นผู้มองเห็นธรรม และเข้าถึงธรรมได้ ก็เรียกว่าไม่เสียที ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ และนับถือพระพุทธศาสนา หรือเป็นพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนา เพราะว่าเขาได้เป็นพุทธบริษัทในพระพุทธศาสนาจริง ในพระพุทธศาสนาแท้ ที่เป็นธรรมแท้ไม่เกี่ยวกับนิกายเป็นต้น ดังที่กล่าวแล้ว ไม่มีทางที่จะเกิดความรู้สึกเป็นตัวกูเป็นของกู ไม่มีทางที่จะเกิดความรู้สึกเป็นเราเป็นเขา เป็นพวกนั้นพวกนี้ขึ้นมาได้แล้วก็มีการแข่งขันกัน ในทางที่จะ ให้ดีกว่ากัน หรือในทางที่จะเหยียดเขาว่าเลวกว่าเราดังนี้เป็นต้น ถ้าไม่มีคู่เปรียบกับใครก็เปรียบกันกับคนนั่งนั่งนั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละ ว่าคนนี้ มีธรรมะมากกว่าเราหรือ น้อยกว่าเรา คนนี้สวดมนต์ได้น้อยกว่าเรา คนนี้ว่าอะไรผิดผิดถูกถูกไม่น่าฟังเลยสู้เราไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างที่จะมีอยู่เป็นประจำไม่ว่าในที่ใด ทุกหนทุกแห่งไปทีเดียว ซึ่ง อาจจะกล่าวได้ว่าในสถานที่เช่นนั้นในบุคคลเช่นนั้นสิ่งที่เรียกว่าธรรมไม่มีอยู่เลย นี้เตลิดเปิดเปิงไปทางไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรม จะอาศัยอยู่กับบุคคลชนิดนี้ไม่ได้ จะมีอยู่ในการคิดนึกเช่นนี้ไม่ได้ เมื่อมีเรามีเขาเมื่อไรแล้วสิ่งที่เรียกว่าธรรมจะไม่ได้มีอยู่เลย เพราะว่าธรรมนั้นไม่เป็นเราเป็นเขาได้แต่ประการใด เป็นเพียงสิ่งเดียว เป็นธรรมแท้ๆเป็นของที่ไม่ เป็นของใคร เป็นของที่เป็นตัวมันเอง จิตใจของเรา ร่างกายของเรา ถ้าไม่ประกอบด้วยธรรม มันก็เป็นของความโง่เป็นของกิเลส จึงได้เป็นความทุกข์ขึ้นมา ถ้าทำให้เป็นธรรมให้ประกอบด้วยธรรมแล้ว มันก็กลายเป็นธรรมไป ไม่กลายเป็นไม่ไม่ไม่ตั้งอยู่ในฐานะเป็นของเรา จะไม่เรียกว่ากายจะไม่เรียกว่าใจด้วยซ้ำไปแต่จะเรียกว่าธรรม คือเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรม ซึ่งเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งเท่านั้น ถ้ารู้สึกอย่างนี้แล้วมันก็ไม่มีเรามีเขา ขึ้นมา ที่ตรงไหนได้มันจึงเป็นธรรมไปหมด เมื่อทั้งเนื้อทั้งตัวเป็นธรรมไปแล้วปัญหามันก็หมด คือไม่มีความทุกข์ ที่เกิดมาจากอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นส่วนใดส่วนหนึ่งว่าเป็นตัวเราหรือของเราแต่ประการใดเลย ถ้าเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ตลอดเวลาเราก็จงทำให้ได้ชั่วขณะที่เรากำลัง เดินเวียนประทักษิณเพื่อทำอาสาฬหบูชา อันเป็นโอกาสที่สำคัญยิ่ง สำหรับพุทธบริษัทเถิด ก็ยังจะได้ชื่อว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้ว คุ้มค่ากันแล้วกับการที่เหนื่อยยากลำบากหมดเปลืองในการที่มาประชุมกันที่นี่ เพื่อทำการบูชาสูงสุดต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรม สูงสุดจนถึงกับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ยังทรงเคารพพระธรรม ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วควรจะมีปีติปราโมทย์ในการกระทำนี้ แล้วกระทำไปให้สุด ความสามารถของตนด้วยกันจงทุกๆคนเถิด ธรรมเทศนาที่เป็นอารัมภกถาสำหรับอาสาฬหบูชายุติลงด้วยความสมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีโดยประการฉนี้